ถ้าพูดถึงกองกลางตัวรับระดับโลก หลายคนอาจนึกถึงคาเซมิโร่ โรดรีหรือกองเต้ แต่มีอีกหนึ่งคนที่ถูกมองข้ามไปเสมอ ทั้งที่เขาคือหัวใจสำคัญของหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฟาบินโญ่ หนึ่งในนักเตะที่ถูกประเมินต่ำเกินไป ฟาบินโญ่ไม่ใช่นักเตะที่แจ้งเกิดตั้งแต่อายุยังน้อยเหมือนดาวรุ่งทั่วไป จริงๆ แล้วเขาเริ่มต้นจากการเป็นแบ็คขวาตอนอยู่ที่โมนาโก เขาพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นกองกลางตัวรับระดับแถวหน้า และเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยให้โมนาโกคว้าแชมป์ลีกเอิงในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับโมนาโก ลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจคว้าตัวเขามาร่วมทีมในปี สองพันสิบแปด แต่ช่วงแรกฟาบินโญ่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนัก เพราะต้องปรับตัวเข้ากับระบบของคล็อป แต่เมื่อคล็อปให้โอกาสมากขึ้น ผลลัพธ์ก็คือเขากลายเป็นหัวใจของแดนกลางลิเวอร์พูลเป็นเหมือน Invisible Wall หรือกำแพงที่มองไม่เห็น คอยทำลายเกมรุกของคู่แข่ง และช่วยให้เกมรับของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้น ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ มีอัตราแท็กเกิลสำเร็จสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการแย่งบอลคืนต่อเกมเฉลี่ย สองจุดห้า ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเป็นกำลังหลักพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ฟาบินโญ่ไม่ใช่แค่กองกลางตัวรับธรรมดา เขาเป็นนักเตะที่สามารถอ่านเกมได้ดี มีการสกัดบอลแม่นยำ และยังช่วยขึ้นเกมจากแดนหลังได้อีกด้วย สาเหตุหลักที่ฟาบินโญ่ถูกประเมินต่ำไป อาจเป็นเพราะเขาไม่ใช่นักเตะประเภทหวือหวา ไม่ได้ยิงประตูเยอะหรือแอสซิสต์เป็นกอบเป็นกำ แต่ถ้าไม่มีเขาแดนกลางลิเวอร์พูลคงไม่แข็งแกร่งแบบนี้ เห็นได้ชัดว่าตอนที่ฟาบินโญ่บาดเจ็บ หรือถูกถอยไปเล่นเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องเกมรับทันที นี่คือหลักฐานว่าเขาสำคัญแค่ไหน ฟาบินโญ่คือหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในยุคของเขาแต่อาจไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนัก ถ้าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนบอลที่ชอบนักเตะที่เล่นเพื่อทีมมากกว่าตัวเอง คุณจะรู้ว่าฟาบินโญ่คือฮีโร่ที่ถูกลืมของวงการฟุตบอล ถ้าคุณคิดว่าฟาบินโญ่ควรได้รับเครดิตมากกว่านี้ กดไลค์แชร์และคอมเมนต์กันได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา